สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมฮะ วันนี้นะครับผมขอทำคลิปอ่า Toyota Yaris Ativ คันนี้อีกทีนะ พอดีวันนั้นที่ทำลงไปรถมันยังไม่ได้ทำความสะอาดมันคาใจมากเลยเอามาทำใหม่ให้อีกทีนะครับ หลายคนนะครับเอ่อ เอ่อที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะครับผมฮะแล้วก็ปีใหม่ๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเลยครับ ปี สองพันสิบเก้า มือเดียวนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันของ Fascino แบบนี้เลย นะครับผมอะนี่ทำความสะอาดมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดู นะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันมาจากศูนย์แบบนี้นะ โอเค วันนั้นที่ดูมันมอมแมม แต่ตอนนี้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วครับ ไฟหน้าใสกริบนะครับ ยาง Goodyear ให้ Goodyear ไปเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่มาก ใช้ยาวๆไปเลยครับ อีก สองสาม ปีสบายๆ ชุดแต่งนะครับ จะมีสเกิร์ตรอบข้างอย่างนี้นะครับผม มาให้สวยๆแบบนี้แล้วดูสีดิ เงาวับ ดูสติกเกอร์เห็นไหมครับ มาแบบนี้เลย โอ้ยเงาจริงครับ เงาฉ่ำมากเลยนะครับผมอะเดี๋ยวพาไปดู รอบๆคันก่อน โอ้ย เงาตาแตกเลยเอางี้ดีกว่า พร้อมยางปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่กริบแบบนี้นะครับ คันนี้ผมต้องฟันธงก่อนเลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์รับประกันเกียร์ให้เลยนะครับ แล้วมีชนซื้อคืน อ่ะ เปิดฝาท้ายให้ดูด้วยรีโมท เรียบร้อยนะครับ เปิดแล้ว พามาดูเลยครับ Yaris Ativ นะครับ สติกเกอร์จากศูนย์อยู่ครบอ่ะ แถมกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะครับผมฮะ ด้านหลังนะครับ กว้างแบบนี้พร้อมถาดรองจากป้ายแดงมาแบบนี้ แบบที่บอกนะ ว่ารถมือเดียวเลยนะครับ ข้างในจะเป็นชุดปะยางนะถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะดูที่มันมีไหม โอ้โห ให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ไม่มียางอะไรนะ รุ่นใหม่นี้จะเป็นแบบชุดปะให้เรียบร้อยเครื่องเติมลมให้เรียบร้อย พร้อมชุดแต่งนะครับ ฟราจิโน่นะครับ ผมไม่รู้แม่งถูกเปล่าผมก็มั่วไป แต่มันมีชุดแต่งมาให้อะ <laughs> จากไฟแดงเลยอย่างนี้เลย สีดำเงาวับ เงาวิบวับเลยอ่ะดูดิ พร้อมท่อคู่นะ โอ้โห ท่อคู่ให้เลย เป็นแค่ชุดแต่งนะครับ จริงๆแล้วท่อเงียบมาก สวยๆรอบคันแบบนี้เลย โอ้โหมันมีเสน่ห์ รถมันมีเสน่ห์ของมันเองนะ ไม่ต้อง present อะไรเยอะเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในก่อน โอ้โห ใหม่มาก วันที่ลงไปทีแรกวันนั้นนะเบาะนี่เป็นขี้ฝุ่นเต็มเลย ตอนนี้เบาะใหม่กริบ นะครับ หอมกลิ่นป้ายแดงอ่ะ เอางี้ดีกว่า หอมกลิ่นป้ายแดงเลย ใหม่กริบ อ่ะ โห ชุด ชุดแต่งของมันพร้อมสติกเกอร์นี่มันทำมาลงตัวมาก พร้อมล้อแม็ก เห็นไหมครับ เบาะไม่มีขาด ไม่มีชำรุดเลย ระบบ เอ บี เอส Airbag อ่ะ พาไปดูเรือนเลขไมล์ก่อนนะครับ พร้อมจะสตาร์ท อันนี้เปิดแค่ไฟอย่างเดียวนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ผมสตาร์ทเลยนะ โอเคเห็นไหมครับ รอบทำงานแล้ว เรียบร้อย อ่า เรื่องแอร์เย็นนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้นะครับ พร้อมรับประกันหลังการขายให้นะครับ กล้องหน้านะครับผม กล้องถอยหลังมีให้ครบนะครับผมฮะหัวเย็นฉ่ำ ลมแรงมาก ลมแรงสุดๆเลย วิทยุดังไหมนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ บี เอส Airbag โอ้โหชัดมาก โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง กุญแจรีโมทและพร้อมกุญแจสำรองครบนะ ระบบกันลื่นนะครับ
เธอคืนกลับมาแค่
ผมขออนุญาตเบาเสียงก่อน
เธอเท่านั้น แม้รู้ว่าในวันนี้เธออยู่กับใคร
แม่ง
ก็ไม่เป็นไร
ใหม่มากอะเอางี้ดีกว่า ใครที่หาอยู่นะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลย รับประกันหลังการขายให้ด้วยครับ ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ ช่วงล่างแน่นกระชับ อ่ะ เดินดูรอบๆคันอีกทีให้ ทรงมันสวยนะ ไม่ต้องแต่งแล้วครับ แม็กมาให้แบบนี้เลย ขอบเงานะครับ ภายในเป็นเป็นเป็นแบบร่องแดงๆอะสวยอะผมเรียกไม่ถูกอะแต่มันสวยมีเสน่ห์ของมันนะอะดูดิ ไม่ต้อง present เยอะ ไม่เคยชนนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ดูห้องเครื่องครับ วันนั้นขี้ฝุ่นเพียบ วันนี้เป็นแบบไหน โอ้โห ใสกิ๊บนะครับ อีกทีครับกับ Toyota Yaris Ativ พร้อมชุดแต่งจากป้ายแดงมาแบบนี้นะครับ โอ้โหแม่งใสมากอะใสกิ๊บอะดูดิ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะดูว่ารถเนี่ยหล่อมาก พร้อมแบตเตอรี่ เอฟ บี นะครับ ไฟดีไม่มีทรยศนะครับ ยังไม่ทรยศขับมาก็ไม่มีดับกลางทางนะไฟดีจริง อีกทีครับกับ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ออปชั่นเป็นตัว J มาพร้อมชุดแต่งแบบนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี นะครับ เครดิตดีครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ รีบเด้อ จะปีใหม่แล้วใครที่หารถใช้นะครับ กลับบ้านต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็ทักมาสอบถามกันได้ ขอจบการรายงานรถสวยๆคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ